สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานเข้าบิ๊กตู่ซวยแล้ว สมุนไม่เห็นหัว พิชัยวิเคราะห์สวกล้าค้านดำริบิ๊กตู่ ปมแก้รัฐธรรมนูญ อาจสะท้อนสวเริ่มไม่ให้ค่านายกรัฐมนตรี โดยเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2563 รองศาสตราจารย์ ดร.พิชัย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต นักวิชาการ คณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า ในฐานะประธานครป.ได้โพสต์ข้อความแสดงความเห็นทางการเมือง ประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญโดยได้ระบุว่า พลเอกประยุทธ์เคยแถลงว่าจะสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 แต่สวกลุ่มหนึ่งที่ตั้งมากับมือและสสบางส่วนของพรรคพลังประชารัฐกลับร่วมมือกันเสนอญัตติเพื่อขออนุมัติจากรัฐสภา ให้ส่งเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ต่อศาลรัฐธรรมนูญตีความ มีทางเลือกในการอธิบายเพื่อทำความเข้าใจเหตุการณ์นี้อย่างน้อย2อย่าง 1. กรณีพลเอกประยุทธ์ไม่รู้เห็นกับการกระทำของสวและสสกลุ่มนี้ก็หมายความว่าพลเอกประยุทธ์หมดอำนาจขาดบารมีทางการเมืองลงแล้วอย่างสิ้นเชิง ทำให้คำพูดที่คนได้ยินกันทั่วประเทศไม่มีอิทธิพลใดๆต่อการกระทำของสวและสสกลุ่มนี้อีกต่อไป พวกเขาจึงทำเรื่องที่ส่งผลเสียหายอย่างร้ายแรงต่อภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์และทำให้พลเอกประยุทธ์กลายเป็นอะไรสักอย่างที่ไร้ตัวตน หากเป็นแบบนี้มีความเป็นไปได้ว่าสวและสสกลุ่มนี้จะประเมินว่าพลเอกประยุทธ์อาจอยู่ในอำนาจอีกไม่นาน ดีไม่ดีอาจไม่เกินวันที่ 2 ธันวาคมนี้ก็ได้ พวกเขาจึงไม่ให้ค่าคำพูดของพลเอกประยุทธ์อีกต่อไป 2. กรณีพลเอกประยุทธ์รู้เห็นเป็นใจกับการกระทำของกลุ่มนี้ก็หมายความว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนใช้ไม่ได้อย่างยิ่ง เพราะเท่ากับเป็นการสมคบคิดกันหลอกลวงประชาชนนั่นเอง แต่ผมคิดว่ากรณีที่2มีความเป็นไปได้น้อยน่าจะเป็นกรณีแรกเสียมากกว่า ก็ต้องดูกันต่อไปว่าสมาชิกรัฐสภาที่เหลือจะลงมติอนุมัติให้ส่งญัตตินี้ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่ หากไม่อนุมัติก็แสดงให้เห็นว่าสมาชิกส่วนใหญ่ของรัฐสภายังมีสำนึกผิดชอบชั่วดี รู้ร้อนรู้หนาวกับวิกฤตของบ้านเมือง ไม่เต้นไปตามการกระทำและเจตนาที่น่าสงสัยของกลุ่มสวและสสที่เสนอญัตติ แต่หากอนุมัติผ่านไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความก็แสดงว่ามีกลุ่มอำนาจรัฐมีเจตนาแตกหักเพื่อรักษาตำแหน่งและอำนาจเอาไว้ โดยไม่สนใจใยดีว่าผลที่ตามมาจะสร้างความเสียหายแก่สังคมมากเพียงไร ได้แต่หวังว่าสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่จะมีสำนึกรับผิดชอบต่อบ้านเมืองและสันติสุขของประชาชน โดยร่วมมือกันอย่างแข็งขัน เพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว งานนี้นั่งกันไม่ติด สะดุ้งกันทั้งพรรค เด็กพลังประชารัฐกวนน้ำให้ขุ่น สกัดชวน เลื่อยขาบิ๊กตู่ งานนี้มีอาการแปลกๆเกิดขึ้นในหมู่สสพรรคพลังประชารัฐโดยเฉพาะบรรดาสสตามใบสั่ง เด็กในคาถาลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ทั้งที่โดยสถานการณ์ทางการเมืองที่ร้อนแรง ควรจะหลบหลังฉาก ทำตัวเฉยๆ ไม่ใช่ออกมากวนน้ำให้ขุ่น ให้อะไรอะไรมันยิ่งเละตุ้มเป๊ะกว่าเดิม อย่างวันก่อนนายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ออกมาผุดไอเดีย ทำประชามติ สอบถามประชาชนว่าเห็นด้วยที่จะไม่มีม็อบ 2 ปีหรือไม่ ระดับไพบูลย์ที่ชีวิตวกวนอยู่กับรัฐธรรมนูญกฎหมายต่างๆจะไม่รู้เชียวหรือว่าข้อเสนอดังกล่าวมันตลกร้ายคาเฟ่เหมือนโจ๊กทางการเมือง ขนาดเนติบริกรวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้ยินก็ยังอุทานเลยว่ามันพิลึกพิลั่น คนไม่เรียนกฎหมายอ่านรัฐธรรมนูญยังรู้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วกับไพบูลย์ที่แต่ก่อนยื่นเอาผิดคนนั้นคนนี้จะไม่รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่ใกล้เคียงความเป็นจริงเลยหรือไร แถมล่าสุดไพบูลย์ยังขู่จะฟ้องคนมาเป็นกรรมการสมานฉันท์เป็นรายหัว เพราะมองเจตนาตั้งมาบีบบิ๊กตู่ให้ลาออกและปฏิรูปสถาบัน ขณะที่ศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐที่ปีนเกลียวด่าเปิงชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาหลังเชิญ4อดีตนายกรัฐมนตรีได้แก่อานันท์ปันยารชุนพลเอกชวลิตยงใจยุทธสมชายวงศ์สวัสดิ์และพิสิทธิ์เวชชาชีวะมาเป็นกรรมการสมานฉันท์ว่าเป็นรูปแบบที่ล้าสมัยไม่น่ามาปรองดองแต่น่าเอาไปดองเค็ม ทั้งๆที่คณะกรรมการสมานฉันท์กำลังเป็นที่จับตาว่าจะเข้ามาช่วยแก้วิกฤตในประเทศได้หรือไม่โดยเฉพาะการที่อานันท์คนที่ทางม็อบทั้งสองฝ่ายให้ความเกรงใจและยอมรับตอบรับเข้าร่วมอย่างน้อยน่าจะเป็นเวทีหนึ่งที่ลดอุณหภูมิทางการเมืองลงไม่มากก็น้อย ไม่เว้นแม้แต่ทศพลเพ็งส้ม ทีมกฎหมายพรรคพลังประชารัฐที่ออกมาแฉว่าในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับไอลอมีถึง 400 รายชื่อที่ยืนยันว่าไม่ได้เข้าร่วมลงชื่อเสนอกฎหมายจนอาจทำให้ร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นโมฆะเพราะผิดรัฐธรรมนูญ มันเป็นท่าทีที่สวนทางกับฝ่ายต่างๆเพราะการที่สภายังไม่พิจารณาร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญสักฉบับก็อ้างว่าเพื่อต้องการรอร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับไอลอซึ่งเป็นภาคของประชาชนที่อยู่ระหว่างตรวจสอบให้เสร็จก่อนเพื่อจะได้นำพิจารณาพร้อมๆกันหวังจะเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเด้งรับข้อเสนอในเรื่องแก้ไข รัฐธรรมนูญ แต่ทศพลกลับออกมาบอกว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเสียแล้วซึ่งมันยิ่งจะเป็นการเพิ่มเชื้อความไม่พอใจให้กับประชาชนที่กำลังชุมนุมเรียกร้องอยู่ เอาเป็นว่าคำพูดของ3นักการเมืองในเครือพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นแต่ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปกว่าเดิมหากมองทั้ง3คนไม่ได้จัดเป็นสสเกรด A ในพรรคแต่มักจะได้รับมอบหมายให้ออกมาเป็นตัวชนตัวเบี่ยงเบนประเด็นและเป็นหนังหน้าไฟให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคอยู่บ่อยครั้ง ศิระระยะหลังเป็นเด็กดีของวีระรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐและประธานวิปรัฐบาลเช่นเดียวกับไพบูลย์ที่คลุกคลีอยู่กับกลุ่มนี้และเป็นมือกฎหมายให้พลเอกประวิตร ขณะที่ทศพลแม้จะไม่ได้เป็นสสแต่ที่ผ่านมาได้รับการผลักดันจากก๊วนของวิรัชให้ได้รับหน้าที่ต่างๆให้กับพรรคเพื่อให้มีบทบาทส่วนวิรัชขึ้นตรงกับบิ๊กป้อมคอยเสียมคอยให้คำปรึกษาสำหรับเรื่องการกำหนดเกมในสภาหรือการกำหนดท่าทีต่างๆของพรรคพลังประชารัฐ งานนี้มาเลยถูกมองด้วยหางตาว่าบรรดาคนเหล่านี้ไปรับภารกิจอะไร มาจากใครหรือไม่เพราะสิ่งที่ทำไป มันไม่ได้ต่างอะไรกับการเลื่อยขาเก้าอี้บิ๊กตู่ให้หักเร็วขึ้นมากกว่า เหมือนหวังดีแต่ประสงค์ร้ายแฝงด้วยนัยยะและเจตนาลึกๆเพราะก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวมาตลอดว่าบางส่วนในพรรคพลังประชารัฐอยากจะเปลี่ยนตัวนายกออกมาเป็นระยะระยะ เนื่องจากมองว่าบิ๊กตู่อยู่ในสภาวะบอบช้ำเกินไป ไปต่อไม่ไหวต้องเปลี่ยนคนใหม่เพื่อรักษาภาพรวมให้สสยังไปต่อได้ไม่ต้องตกงานหากสถานการณ์บานปลาย เป็นการเฉือนเนื้อร้ายเพื่อรักษาร่างกายโดยรวม อย่างไรก็ดี ในเรื่องคณะกรรมการสมานฉันท์ดูรัฐบาลเอง ก็ไม่ได้ใส่ใจให้ราคาเอาเท่าไหร่ พยายามโยนออกไปว่าเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภา อาการมันฟ้องว่าตั้งขึ้นมาเพื่อหวังจะลดดีกรีสถานการณ์เท่านั้น ไม่ได้จะหวังให้เป็นกรรมการหย่าศึก ไม่เช่นนั้นคงมี action อะไรที่มากกว่านี้ ทุกวันนี้รัฐบาลยังประมาทชะล่าใจอยู่เลยว่าม็อบจะไปต่อไม่ได้ หลังกระแสกดดันเริ่มลดลง แล้วสุดท้ายจะเด้งรับข้อเสนออะไรให้ม็อบเลย ขณะเดียวกันยังมองว่าคณะกรรมการสมานฉันท์ชุดนี้มันถูกคิดค้นมาโดยพรรคประชาธิปัตย์ที่พยายามทำตัวเป็นพระเอกเอาจริงเอาจัง เพื่อหวังจะเป็นฮีโร่มาหย่าศึก โดยลืมไปว่าตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ท่ามกลางสถานการณ์ข่าวลือมาตลอดว่า การที่พรรคประชาธิปัตย์พยายามทำตัวเป็นเจ้าภาพ คณะกรรมการสมานฉันท์ก็หวังจะให้รัศมีของลุงชวน แจ่มชัดมากขึ้นในช่วงนี้ พรรคพระแม่ธรณีบีบมวยผมหรือจอมเสียบในตำนาน หวังจะให้ลุงชวนโดดเด่น ในช่วงที่ดูเหมือนบิ๊กตู่จะไปต่อไม่ได้ เพื่อหวังส้มหล่นอีกครั้งในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่ ภาพลักษณ์ดี มันเลยถูกตั้งข้อสังเกตว่าแท้จริงแล้วพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้หวังจะช่วยรัฐบาลอย่างจริงจัง หากแต่หวังจะหยิบชิ้นปลามันเพื่อหม่ำเข้าปากเสียเอง การที่ศิระออกมาด่าชวน ส่วนหนึ่งก็เพราะอาจจะรู้ไส้รู้พุงพรรคนี้ดีว่ามีเจตนาอย่างไร เป็นใครก็ระแวงเพราะในอดีตพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นชื่อลือชา เรื่องการพลิกเกม กลับเข้าสู่อำนาจในฐานะจอมเสียบอยู่บ่อยๆ ด้วยเหตุนี้เรื่องความหวังในคณะกรรมการสมานฉันท์ว่าจะแก้ปัญหาบ้านเมืองได้ จึงริบหรี่ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชน และผู้จัดการออนไลน์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี